พี่น้องคะ ฮอดตลาดฝนดันตกบัดนี้ค่ะ หลวงพ่อก็มาบิณฑบาตบัดนี้ สิใส่บาตรอยู่นี่เลย เดี๋ยวสิลงไปซื้อของใส่บาตรกันเด้อ พี่น้องคะ หลวงพ่อก็เปียกหมด ตกแฮงแล้วพี่น้อง <laughs> ตกแฮงแล้วค่ะ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้ใส่บาตรเนาะมื้อนี้เนาะ อุตส่าห์ตั้งใจแต่มื้อวานแล้ว แต่ว่าพระหลายองค์อยู่ค่ะ สินี้ ตั้งใจไว้นะคะ <laughs> ตั้งใจไว้ตั้งแต่มื้อวานแล้วค่ะ ว่าสิใส่บาตร หลวงพ่อก็บ่มามื้อวานนี้ มื้อนี้ก็วันพระอย่างดี ตั้งใจมาตลาด ว่าสิมาหาแนวใส่บาตรว่าซั้น จั่งใดจั่งฝน เจอฝนตกค่ะพี่น้อง ตกแฮงอีหลีนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ เบิ่ง อันเขาเจ้าใส่ เขาเจ้าก็ใส่อยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็ยังใส่บาตรคือเก่าอยู่เบิ่งนะ ฝนตกปานใดก็ได้ ไม่ออกก็ได้ ก็ข้าวเปียกนะคะ จ้า ใจจังไดเนาะ ฝนลง เอาเป็นกลมให้จักอันนะคะ ไปไหว้พระพิฆเนศ ฝนไง โทษนะคะ
ไปอาจารย์เท่าไหร่ เป็น 60
ค่ะพี่น้อง
อุ้ย เอาบ่
แม่หมกอีหยังแม่ หมกอีหยัง
หมกปลากับหมกหน่อไม้
อันใดหมกหน่อไม้
สองกัด
สองกัดหมกหน่อไม้ หน่อไม้ใส่หยัง ใส่หมูหรือใส่
75 บาท
ได้ของใส่บาตรแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ของใส่บาตรแล้วนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าฝนก็หยุดแล้วค่ะ ฝนเริ่มหยุดแล้ว เราก็สิมีแนวกันหนาวเลยค่ะ บ่รู้ว่าหลวงพ่ออยู่หน้าปากซอยเลาสิมาไปเนาะค่ะ เพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี่คือเพิ่นบิณฑบาตแล้วนะคะ หลายวัดพร้อมพี่น้อง แต่ว่าฝนตก ค่ะ เฮาก็ลัดไปอยู่ข้างทางเลยค่ะ เพราะว่าย้านหลวงพ่อทางพุ้นเพิ่นบ่มาค่ะ พอดีเห็นเพิ่นย่างมาตรงนี้พอดี อยากใส่บาตรก่อนนะคะ โอ้ บ่ได้ซื้อน้ำ ลัดใส่ข้างทางเลยค่ะพี่น้อง คือย้านหลวงพ่อทางพุ้นเพิ่นบ่มาเนาะค่ะ เพราะว่ากันไว้ หาแต่วันพระ เพิ่นอาจจะบ่มา เฮาก็ใส่นำลัดกลางทางเลย เพราะว่าตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ว่าสิใส่บาตรนะคะ โอ้ย ร้อนพี่น้อง ลุกอาบน้ำแต่ตี 5 พี่น้อง <laughs> ลาวก็เปียกพี่น้องเอ้ย ฝนตก พอกันได้ เป็นบุญค่ะวันนี้ 6 โมงครึ่งพอดีค่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็อนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยจากโควิดนะคะ ให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองแล้วก็ร่ำรวยสุขภาพนะคะพี่น้อง การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ คนอีตาเวน การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตอนแรกก็ว่าสิไปวัดกับหมู่ โทรไปหาหมู่มันบ่ตื่นหรือจั่งใด มื้อนี้เก๋บ่นอนตั้งแต่มื้อวานค่ะพี่น้อง กะว่ามื้อวานบ่ได้นอน ก็เลยว่าสิท่าใส่บาตรซั้นเดะ ท่าใส่บาตรแล้วท่าหลวงพ่อก็บ่เห็นมา ค่ะ ท่าหลวงพ่อก็บ่เห็นมา บัดนี้ก็เลยว่ามื้อนี้วันพระ จั่งใดก็ต้องได้ใส่บาตรพี่น้อง จั่งใดก็ต้องใส่ ก็เลยตั้งใจค่ะ ตั้งใจแฮง คันบ่ได้ใส่บาตรมื้อนี้ก็สิไปฮอดวัดพู้นล่ะ บังเอิญฝนก็ตกบัดนี้ ถ้าแม่นตกแต่เช้า เพิ่นก็คือสิบ่ได้มาบิณฑบาตเนาะ ถ้าแม่นตกแต่ตี 5 ว่าซั่นหวา แต่ว่าฟ้ามันมืดครึ้มเด้อพี่น้อง มันมืดคักเลย พี่น้องเบิ่งฟ้า พี่น้องเบิ่งฟ้า เป็นตาตกบ่ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะคะ แสดงว่าหลวงพ่อมาอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าคือสิแม่นใส่บาตรกันแล้ว ถือขันถือปิ่นโต ถือ โอ้ จริงๆ ด้วยพี่น้อง หลวงพ่อไปพุ้นแล้ว ถ้าเกิดเฮามาใส่อยู่นี่คือสิบ่ทัน ดีนะที่ลักไต่อยู่พุ้น เฮ็ดในวัด <laughs> ในบ้านต่อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือ รักษาลูกนำแหน่เด้อ โอเคค่ะพี่น้อง คือมื้อนี้วันศีลวันพระนะคะ หมดภารกิจของเฮาแล้วนะคะ ไปสิหาแนวไปกินข้าวต่อบัดนี้ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เป็นกำลังแรงใจให้เก๋นะคะ เบิ่งคลิปแล้วพี่น้องอย่าลืมกดนิ้วกดโป้ให้นำแหน่เด้อ เพื่อได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โรคร้ายอย่าได้มาพานเด้อพี่น้องเด้อ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็คือไปวัด ว่าสิไปวัดล่ะค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าสิใส่บาตรตั้งแต่มื้อวานแล้วนะคะ ให้พี่น้องได้บุญนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ไว้โอกาสหน้าเฮาจั่งพ้อกันคลิปใหม่นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย